สวัสดีค่ะท่านที่ติดตามทุกท่านและท่านที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะไปรู้จักคำคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำว่า homonymer นะคะ หลายท่านอาจจะไม่คุ้นตาหรืออาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าคำนี้หมายถึงอะไรนะคะ ติ๊กมีทั้งรูปภาพตัวอย่างประกอบพร้อมประโยคมีคำแปลเป็นภาษาไทยไปดูกันเลยค่ะ
Hva betyr homonymer? Homonymer หมายถึงอะไรครับ Homonymer er ord som har samme skrivemåte eller uttale, men forskjellig betydning. Homonymer คือคำพ้องเสียงที่มีการสะกดหรือการออกเสียงเดียวกัน แต่ความหมายต่างกัน ไปดูคำนี้ค่ะ Gift คำนี้แปลว่ายาพิษ คำนี้จะเป็นคำนามนะคะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ Den flasken som står på hylla i kjelleren inneholder en farlig gift. Den flasken som står på hylla i kjelleren inneholder en farlig gift. ขวดที่อยู่บนชั้นวางของในห้องใต้ดินมีพิษอันตราย ส่วน gift คำนี้จะแปลว่าแต่งงาน และคำนี้คือคำ adjective ซึ่งจะขยายคำนามนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ De har vært gift i 10 år. De har vært gift i 10 år. พวกเขาแต่งงานกันมาแล้ว 10 ปี ว้าว สุดยอดเลยครับ งั้นช่วยอธิบายคำอื่นๆหน่อยสิครับ ได้ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลย Dør คำนี้เป็นคำนามที่มี i หรือ en นำหน้า แปลว่าประตู มาดูประโยคง่ายๆกันเลยค่ะ Du går opp trappen så ser du en dør til venstre. Du går opp trappen så ser du en dør til venstre. คุณขึ้นบันไดแล้วจะเห็นประตูทางซ้ายมือ ส่วน dør คำนี้จะเป็นกริยาแปลว่าเสียชีวิต มาดูประโยคกันค่ะ Hvis du ikke spiser, dør du. Hvis du ikke spiser, dør du. ถ้าคุณไม่กินคุณก็ตาย
ต่อไปเรามารู้จักคำว่า tre กันบ้างนะคะ tre ตัวนี้จะหมายถึงต้นไม้ tre ตัวนี้จะเป็น substantiv นะคะ หรือคำนาม มาลองผันกันดูนะคะ Et tre tre trær trærne ใช่ไหมคะไหนมาลองแต่งประโยคง่ายๆดูนะคะ Jeg har et stort tre foran huset. Jeg har et stort tre foran huset. ฉันมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไหนมาลองดู tre อีกตัวหนึ่งนะคะ tre ตัวนี้จะเป็น grunntall นะคะ คือเลขนั่นเองนะคะ en to tre fire ใช่ไหมคะ มาลองยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น Jeg har vært i Norge i 3 år. Jeg har vært i Norge i 3 år. ฉันมาอยู่นอร์เวย์ได้ 3 ปีแล้วนั่นเองค่ะ
ต่อไปเรามาดูคำว่า pære กันนะคะ Pære คำแรกจะเป็นคำนามแปลว่าลูกแพรนะคะ Pære คำที่สองก็เป็นคำนามเช่นกัน เช่น lyspære แปลว่าหลอดไฟ และคำสุดท้ายน่าสนใจ Pærefull เป็นคำ adjective แปลว่าเมาไม่ได้สติ มาดูประโยคของคำนี้กันนะคะ Han var pærefull på festen i går. Han var pærefull på festen i går. เขาเมาไม่ได้สติเลยที่งานเลี้ยงเมื่อวานนี้ มาดูคำว่า fyr กันค่ะ คำแรกจะเป็น substantiv มี en นำหน้า แปลว่าผู้ชาย Han er en hyggelig fyr. Han er en hyggelig fyr. เขาเป็นคนดี คำที่สองก็เป็น substantiv เช่นกันโดยมี et นำหน้า แปลว่าหอชาวประมง Det er et fyr ved sjøen. Det er et fyr ved sjøen. มีหอชาวประมงอยู่ริมทะเล และคำสุดท้ายเป็น substantiv เช่นกันโดยมี en นำหน้า แปลว่าไม้ขีดหรือไฟแช็ก Har du fyr? Har du fyr? คุณมีไม้ขีดไหม ส่วน klør คำนี้น่าสนใจ คำนี้จะเป็น substantiv โดยมี i หรือ en นำหน้า ความหมายของคำนี้หมายถึงกรงเล็บที่หนีบหรือก้าม มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ Det er forbudt å brekke av klørne på levende krabber i Norge. Det er forbudt å brekke av klørne på levende krabber i Norge. ในนอร์เวย์ห้ามมิให้แกะก้ามของปูขณะที่มีชีวิตอยู่ คำว่า klør จะมีความหมายได้ทั้งสัตว์และสิ่งของไปดูรูปต่างๆกันเลยค่ะ Hundens klør กรงเล็บสุนัข Kattens klør กรงเล็บแมว Drek med fire klør สมอมีก้ามสี่ตัว Klør til gravemaskin เครื่องหนีบสำหรับรถขุดดิน ติ๊กคิดว่าทุกท่านคงจะเข้าใจคำนี้นะคะ ลักษณะคล้ายๆกับการเกานั่นเองค่ะ
Klør ที่กล่าวมาข้างต้นจะเป็น klør ที่อยู่ในรูปของ substantiv หรือคำนามนะคะ ต่อไปเราจะมารู้จักคำว่า klø ในรูปของกริยาหรือ verb มั่งนะคะคำนี้จะหมายถึงคันหรือเกานั่นเองค่ะ โอเคค่ะไหนลองไปผันกันดูนะคะ Å klø klør klødde har klødd นั่นเองค่ะ โอเคค่ะไหนเราลองแต่งประโยคกันมั่งนะคะ Øynene mine klør. Øynene mine klør. ตาของฉันคัน Jeg klør meg i hånda.
Jeg klør meg i hånda ฉันเกามือของฉัน Hun klør seg på ryggen. Hun klør seg på ryggen. ผู้หญิงคนนั้นเกาหลังของเขา Han klør seg på hodet. Han klør seg på hodet. ผู้ชายคนนั้นเกาหัวของเขา และมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Kan du klø meg på ryggen? Jeg klør. Kan du klø meg på ryggen? Jeg klør. คุณช่วยเกาหลังของฉันได้ไหม ฉันคัน จะไม่งงนะคะตัวอย่างนี้ klø คำแรกจะเป็นลักษณะแปลว่าเกาใช่ไหมคะ คือการกระทำและเคอตัวที่สองจะหมายถึงคันนั่นเองค่ะ ก็หมายถึงความรู้สึกนั่นเอง ที่หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะคะ
มาดูคำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ Hoppe คำแรกจะเป็น substantiv ที่มี i หรือ en นำหน้าแปลว่าม้าตัวเมีย เช่น Det er en nydelig hoppe. Det er en nydelig hoppe. มันเป็นม้าที่สวยงาม คำที่สองจะเป็นกริยา แปลว่า กระโดด ตัวอย่างเช่น Å hoppe tau er morsomt for barna. Å hoppe tau er morsomt for barna. การกระโดดเชือกเป็นเรื่องสนุกสำหรับเด็กๆ
ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆนะครับ ยินดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้หลายๆท่านก็คงจะรู้จักคำว่า homonymer แล้วนะคะ ก็คือคำพ้องเสียงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ติ๊กให้มานี่แค่เป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลายคำที่มีเสียงเหมือนกันและเขียนเหมือนกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ